ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผม ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็การวิเคราะห์โมเดลฝนก็อาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาพลมฟ้าอากาศของประเทศไทยเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเราก็มาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยส่วนใหญ่ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แต่จะมีอยู่ทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องพื้นที่เสี่ยงภัยของทางภาคใต้ โดยแยกออกเป็นพื้นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากโดยแทนค่าด้วยสีแดงนะครับ คือ เก้าสิบจุดศูนย์ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไป ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีครับผม ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก คือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร แทนค่าด้วยสีเหลืองนั้น ได้แก่จังหวัด จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับผมโดยฝนช่วงนี้ก็ได้เลื่อนลงไปทางภาคใต้แล้วนะครับผม โดยตามปกติก็เรียกว่าฤดูฝนของทางภาคใต้แล้วครับ เริ่มต้นขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคอื่นนั้นก็วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับผม กระจายเกือบทั่วทุกภูมิภาคนะครับ เรามาติดตามกันรายละเอียดของการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเรา ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราครับผม ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนตามแนวร่องมรสุม สู่ทะเลอันดามัน ในขณะที่มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผม ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดาทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดย โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนนั้น จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและ ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดจากที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอย อากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่อยู่ที่ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึ ถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางกับภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และจังหวัดนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เลื่อนไปทางภาคตะวันออกกันครับผม โดยภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม โดยภาพรวมภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับผม เนื่องจากมีคลื่นสูงขึ้นนะครับ และก็ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่วนใหญ่ในค่ำคืนจะมี ฝนตกนะครับ มีกลุ่มเมฆฝนกระจายอยู่ทั่วเกือบทั้งเกือบเกือบทั่วทั้งอ่าวไทยครับพ่อแม่พี่น้องในในช่วงค่ำคืนนะครับผมเราเลื่อนข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นบางส่วน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยวันพรุ่งนี้วันที่ หก พฤศจิกายน จนถึงวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พบว่ากรุงเทพมหานครมีลักษณะท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็โอกาสที่จะมีเกิดฝนฟ้าคะนองก็อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส นะครับผม ส่วนวันที่อาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน และวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พบว่า กรุงเทพมหานครก็มีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับผม แต่ก็ไม่มีฝนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับผม สองวัน วันที่ สิบ กับวันที่ สิบเอ็ด อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานคร คือตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานคร ไม่มีบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มีการคาดการณ์ว่าจะมีบริเวณที่มีฝนตกปานกลาง อยู่ในบริเวณเขตหนองจอก เขตบางขุนเทียน ภาษีเจริญ หนองแขม จอมทอง บางแค คลองสามวา และบางบอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง กรุงเทพมหานครนะครับผม เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy dot com นะครับ โดยภาพรวมของประเทศไทยเรา ในช่วงเช้าคือตั้งแต่ประมาณ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผม ก็พบว่าส่วนใหญ่ประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ โดยกลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่จะอยู่ในอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โดยเริ่มต้นตั้งแต่อ่าวไทยตอนบน แล้วก็อ่าวไทยตอนล่างนะครับ เป็นกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในลักษณะปานกลางครับผม แต่ก็จะส่งก็แต่ก็จะส่งผลกระทบต่อจังหวัดที่อยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องชายฝั่งฝั่งอ่าวไทย เริ่มตั้งแต่จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ลงไปจนถึงจังหวัดช่วงนี้ลงไปจนถึงจังหวัดสงขลานะครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก และมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมเรื่อยๆครับ ตามแนวชายฝั่ง ของชายฝั่งของอ่าวไทยนะครับผมส่วนภาคอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับแต่ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อยู่แถวทางจังหวัดอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ ร้อยเอ็ดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมแต่ก็อยู่แต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวนั้นกลุ่มเมฆฝนที่เป็นสีแดงก็ยังอยู่จุดเดิมครับพ่อแม่พี่น้องยังได้รับอิทธิพลอยู่จุดเดิมคืออยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามนะครับผมโดยเฉพาะแถวทางแขวงคำม่วนนะครับยังเป็นสีแดงอยู่นะครับผมโดยกลุ่มนี้จะก็จะอยู่บริเวณแถวๆนี้เรื่อยๆนะครับจนถึงจะน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาก็ได้กระจายตัวออกไปแล้วนะครับผมสำหรับสปป.ลาวส่วนที่อื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมเรามาดูกลุ่มเมฆฝนที่เริ่มสะสมกันก็อยู่ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาครับสำหรับประเทศไทยเราวันนี้โดยมีกลุ่มเมฆฝนที่กระจายตัวไปทั่วทุกภูมิภาคนะครับส่วนใหญ่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนกระจายอยู่คาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนกลุ่มเมฆฝนที่เริ่มหนาแน่นสำหรับประเทศไทยเหล่านั้นก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาอยู่ทางภาคใต้นะครับผมโดยค่อนข้างปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดโดยภาคใต้ส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมทุกจังหวัดแล้วนะครับในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาแต่จังหวัดที่ค่อนข้างหนาแน่นก็อยู่แถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรจังหวัดตรังจังหวัดสตูลจังหวัดพัทลุงสงขลา ยะลาปัตตานียะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางโซนกลุ่มทางภาคใต้ตอนล่างครับในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาค่อนข้างปานกลางจนถึงหนักนะครับผมโดยกลุ่มฝนเมฆฝนที่อยู่ในบริเวณอ่าวไทยก็จะถูกพัดเข้ามาสู่ชายฝั่งทางภาคใต้ตลอดเวลาครับผมและก็กลุ่มเมฆฝนก็ค่อนข้างที่จะมีตลอดเวลาตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางในบริเวณอ่าวไทยนะครับผมในช่วงนี้ โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีอิทธิพลพัดนำความชื้นเข้ามาในบริเวณประเทศไทยตลอดทั้งความชื้นเข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนตอนล่างด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนภาคภาคอื่นของประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนกระจายครับส่วนสปป.ลาวนั้นก็ พบว่าทางลาวตอนใต้มีกลุ่มเมฆฝนเพิ่มเข้ามานะครับผมในลักษณะเล็กน้อยครับแถวไล่ไปตั้งแต่แขวงสาละวันเซกองจำปาสักอัตตปือครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะทำให้เกิดฝนได้นะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาพอเรามาดูช่วงที่กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างกระจายไปทั่วแล้วก็ปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นสำหรับวันนี้นะครับผมซึ่งอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อาจจะถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนที่ กระจายตัวอยู่นี้จะมีเป็นหย่อมนะครับสำหรับทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคกลางและกรุงเทพมหานครส่วนทางภาคใต้นั้นค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในลักษณะปานกลางจนถึงหนักนะครับเกือบทุกจังหวัดครับผมสำหรับทางภาคใต้ ในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกานะครับผมส่วนทางภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวอยู่เป็นหย่อมนะครับผมและส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยแต่ก็มีหย่อมอยู่ทางที่ปานกลางอยู่แถวจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทนะครับแล้วก็อีกหย่อมหนึ่งก็อยู่ทางตอนล่างคือแถวทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรีนะครับผมเป็นกลุ่มหนึ่งครับค่อนข้างที่จะถึงปานกลางนะครับผมส่วนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางจังหวัดอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับเข้าปกคลุมอยู่ทุกจังหวัดครับผมในเวลา สิบสี่ สิบห้า ถึง สิบหก นาฬิกาสำหรับทางภาคกลาง ส่วนทางภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผมปกคลุมเกือบทั่วทั้งภาคเหมือนกันครับผม แต่จะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างปานกลางอยู่แถวจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่จังหวัดน่าจะเลยมาถึงจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกครับกลุ่มเมฆฝนลักษณะเกือบจะปานกลางครับผมส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับปกคลุมอยู่แถวทางจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมแล้วก็ข้ามมาทางจังหวัดจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิมหาสารคามในลักษณะเล็กน้อยครับพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหกนาฬิกาก็อยู่ทางลาวใต้เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผมในลักษณะเล็กน้อยเหมือนกันครับผมอยู่ทางตั้งแต่สาละวันจนถึงอัตตปือครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับโดยในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา สิบแปด สิบเก้านาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนน้อยลง นะครับแต่ก็กระจายเกือบจะทั่วทุกภูมิภาคนะครับผมโดยทางภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางอาจจะเลยไปจนถึงจังหวัดพะเยานะครับผมกลุ่มหนึ่งส่วนที่อื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับสำหรับทางภาคเหนือในช่วงเวลา สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นาฬิกานะครับผมส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับเบาบางแล้วครับผมในช่วงนี้แล้วก็ไล่มาทางภาคกลางก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเสียเป็นส่วนใหญ่แต่ทางภาคกลางมีกลุ่มเมฆฝนอยู่หย่อมหนึ่งอยู่ในลักษณะค่อนข้างที่จะปานกลางนะครับผมอยู่แถวทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับในบริเวณนี้และอาจจะเลยมาถึงจังหวัดนครปฐมนนทบุรีครับสำหรับกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางส่วนกรุงเทพมหานครในช่วง เจ็ด สิบแปด สิบเก้า นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับส่วนใหญ่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยรวมไปถึงภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยคาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือถ้าจะตกก็อาจจะตกในลักษณะโปรยปลายครับส่วนทางภาคใต้นั้นในช่วงเวลา สิบเจ็ดถึง ยี่สิบ นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมปกคลุมทั่วทุกจังหวัดครับแต่ก็จะมีลักษณะเกือบจะค่อนข้างปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดสงขลานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเป็นกลุ่มหนึ่งครับส่วนจังหวัดอื่นอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแล้วครับผมแล้วก็จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในอ่าวไทยในลักษณะเล็กน้อยซึ่งทยอยเข้ามาตามชายฝั่งนะครับเนื่องจากทิศทางลมนั้นได้พัดเข้าหาฝั่งนะครับช่วงนี้ส่วนสปป.ลาวในช่วงเวลา สิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านาฬิกาไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับผมโดยภาพรวมในช่วงเวลาค่ำทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือสปป.ลาวจะมีอากาศเย็นลงนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาซึ่งมีกลุ่มเมฆฝนฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนที่คาดว่าจะเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะฝนฟ้าคะนองนะครับในบริเวณภาคกลางโดยเริ่มจากทางจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดตากบางส่วนนะครับใต้สุดของจังหวัดตากแถวในเวลา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง อาจจะถึง ยี่สิบสามนาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนฝนฟ้าคะนองนะครับสำหรับทางภาคกลางโดยเริ่มมาตั้งแต่จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดชัยนาทจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาครับอาจจะเลยมาจนถึงจังหวัดนครปฐมแล้วก็จังหวัดนนทบุรีครับผมเป็นกลุ่มเมฆฝนกลุ่มหนึ่งครับมีกลุ่มเดียวครับในบริเวณในบริเวณภาคกลางครับผมส่วนภาคเหนือนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเป็นหย่อม เป็นจุดอยู่นะครับอยู่ทางแถวทางแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดลำพูนนะครับผมเป็นจุดจุดเป็นหย่อมครับกระจายอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสปป.ลาวนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมรวมมาถึงภาคตะวันออกก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนาฬิกาส่วนทางภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยแล้วครับผมในช่วงนี้แต่ในบริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางอยู่นะครับเข้าปกคลุมอยู่ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเข้าทยอยพัดเข้าหาฝั่งนะครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าแถวบริเวณจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเรื่อยๆครับในช่วงเวลาดังกล่าวเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ห้าพฤศจิกายนกันครับผมรอยต่อวันที่หกก็พบว่ากลุ่มเมฆฝนที่อยู่ทางภาคกลางนั้นได้กระจายตัวไปแล้วนะครับผมแต่ก็จะมารวมตัวกันอยู่ทางอ่าวไทยตอนบนและก็แถวทางจังหวัดที่ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางอยู่แถวจังหวัดนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดชลบุรีครับแล้วก็ตามแนวชายฝั่งของทางภาคใต้ไล่มาตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเนื่องจากว่ามีกลุ่มเมฆฝนในบริเวณอ่าวไทยที่จะคอยมาเข้ามากระทบชายฝั่งอยู่เรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณชายฝั่งทางอ่าวไทยเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะมีฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งชาวประมงที่อยู่ในบริเวณอ่าวไทยตลอดทั้งชาวประมงเรือเล็กที่อยู่ในบริเวณอ่าวไทยก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้ เนื่องจากมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในบริเวณอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่ บางชั่วโมงก็จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยบางชั่วโมงก็จะอยู่ในลักษณะปานกลางครับผมโดยเฉพาะในช่วงเวลาเที่ยงคืนมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางเป็นหย่อมๆนะครับและบริเวณที่ค่อนข้างหนาแน่นสำหรับอ่าวไทยก็อยู่ทางตอนบนครับช่วงนี้สำหรับกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้แต่เพียงในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ห้าลอยต่อวันที่หกครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ห้าพฤศจิกายนตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาวันนี้จนถึงหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผมภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับพ่อแม่พี่น้องทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคเหมือนกันครับผมสำหรับทางภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและจังหวัดนครปฐมส่วนทางภาคตะวันออกนั้นก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าเหมือนกันครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับผมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ครับผมเลื่อนลงมาทางภาคใต้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับผมโดยภาพรวมของบรรยากาศของประเทศไทยวันนี้ก็จะมีอากาศแปรปรวนนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนและมีฝนตกหนักถึงหนักมากทางภาคใต้และก็โดยส่วนรวมประเทศไทยเรามีฝน ค่อนข้างกระจายนะครับผมแต่ก็เล็กน้อยอยู่ตามภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำครับผมส่วนทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมและคาดการณ์ว่าจะตกอยู่เกือบทั้งวันครับผมอยู่โดยเฉพาะตามแนวแนวทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับและก็จะหนักและมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนักเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาครับผมและในช่วงค่ำคืนก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาเรื่อยๆตามแนวชายฝั่งของฝั่งอันฝั่งอ่าวไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้เพิ่มความระมัดระวังอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับผมในช่วงนี้สำหรับการวิเคราะห์และพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องรบกวนให้ ดูคลิปยาวๆหน่อยหนึ่งครับผมเพื่อจะเป็นการเพิ่มชั่วโมงสะสมนะครับพ่อแม่พี่น้องและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมขอลาพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ